ครับ คราวนี้เรามาต่อกันด้วยเรื่องของกรณีศึกษานะครับ เรื่องราวของ LEGION User ที่สำคัญที่สุดแล้วคงจะต้องพูดถึงเป็นอันดับแรกเลยก็คือเรื่องขององค์กร TfL หรือว่า Transport for London นะครับ กับหน่วยงานในสังกัดก็คือ LU หรือว่า London Underground TfL เนี่ยเป็นลูกค้ารายแรก ๆ ของ LEGION แล้วก็ใช้ LEGION มาตลอด 20 ปีจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับ ดังที่หลายท่านอาจจะทราบว่า London Underground เนี่ยเป็นผู้ประกอบการขนส่งมวลชนที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับ เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 1863 จนปัจจุบันนี้ก็น่าจะเกือบ 160 ปีแล้วนะครับ มันก็เลยกลายเป็นความท้าทายใหญ่มากของ London Underground ที่ต้อง operate หรือดำเนินการโครงข่ายที่เก่าแก่ขนาดนั้นเนี่ย กับขนาดประชากรปัจจุบันของลอนดอนที่ก็ยังเติบโตขึ้นทุกวันนะครับ ความท้าทายก็คือว่าระบบเก่านี้สร้างมาด้วยพื้นที่ที่จำกัดไม่ได้ตระเตรียมไว้สำหรับรองรับผู้ใช้งานจำนวนมากแบบในปัจจุบัน ตัวอย่างที่เราแสดงอยู่นี่ก็คือสถานี Blackfriars ซึ่งเป็นสถานี Interchange หรือสถานีแลกเปลี่ยนแห่งหนึ่งในเครือข่ายใต้ดินของ London Tube จะเห็นว่าสัดส่วนของ Circulation Corridor นะฮะหรือว่าทางเดินภายในสถานีเนี่ยเมื่อเทียบกับจำนวนผู้โดยสารแล้วก็ขนาดของรางและชานชาลาเนี่ยสัดส่วนทางเดินนี้จะเล็กมากแบบที่เราจะไม่เห็นในระบบที่เกิดขึ้นใหม่ๆอย่างระบบใต้ดินบ้านเรานะครับมันก็เลยเป็นเรื่องสำคัญมากของ London Underground ที่จะต้องเข้าใจการใช้พื้นที่และสามารถจัดการวางแผนใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งในสถานีเก่าสถานีใหม่ ซึ่งในการทำอย่างนั้นเนี่ย London Underground ก็ใช้ LEGION เป็นเครื่องมือหลักมาตลอด 2 ทศวรรษที่ผ่านมานะครับเช่นเดียวกับตัวอย่างที่แล้ว อันนี้ก็เป็นอีกสถานีหนึ่งของ London Underground ชื่อว่า Elephant and Castle นะครับ ซึ่งเป็นสถานีแลกเปลี่ยนใต้ดินเช่นกัน แล้วก็เก่าแก่เหมือนกันนะครับ เอกลักษณ์ที่มีร่วมกันก็คือ circulation corridor ซึ่งเราจะเห็นว่าเป็นริ้วเล็กๆ แล้วก็อยู่กระจัดกระจายนะครับ แคบแล้วก็ซับซ้อนนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลหลักเป็นความจำเป็นที่ London Underground ต้องมีเครื่องมือวิเคราะห์อย่างเช่น LEGION มาใช้งานอย่างต่อเนื่องนะครับอีกเจ้าหนึ่งที่ใช้ LEGION มายาวนานพอๆกับ London Underground ก็คือ Network Rail Network Rail ก็เป็นผู้ให้บริการขนส่งมวลชนรายใหญ่อีกเจ้าหนึ่งของอังกฤษเหมือนกันนะครับ เป็นลูกค้าหลักของ LEGION เช่นกัน แต่ว่าต่างจากUnderground ตรงที่ว่าโครงข่ายของ Network Rail ไม่ได้อยู่ใต้ดินนะครับ แต่เป็นโครงข่ายชุมทางบนดินของรถไฟระหว่างเมือง ก็อย่างที่เห็นว่าจะมีรางหลายรางตั้งอยู่เชื่อมๆกัน การ สถานีก็จะจอแจเป็นพิเศษนะครับ หลายสถานีเนี่ยก็จะเป็น interchange เป็นสถานีแลกเปลี่ยน ที่ ผู้โดยสารจำนวนมากเนี่ยถ่ายเทจากระบบหนึ่งไปสู่อีกระบบหนึ่ง ถึงเราจะดูว่าสถานีลักษณะนี้ใหญ่โตกว่า Underground มาก แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยครับ ความท้าทายที่ Network Rail ก็ต้องเผชิญก็อยู่ในแง่ข้อจำกัดของพื้นที่ไม่ต่างกัน เราสังเกตความหนาแน่นของคนที่ออกจากระบบรถไฟมาในส่วนของคอสนะฮะ เพราะฉะนั้น Network Rail ก็เช่นกันที่ใช้ LEGION Model ในการวางแผนใช้งานพื้นที่สถานีให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับ ตัวอย่างในหน้านี้ได้แก่สถานี Waterloo ในลอนดอนกับสถานี Birmingham New Street ในเบอร์มิงแฮมนะครับที่ใช้LEGION เพื่อศึกษาผลกระทบ ของการเพิ่ม service เข้าไปในระบบที่มีอยู่เดิม แล้วก็ต้องทดสอบการปรับปรุงผังอาคารเพื่อรองรับผลกระทบจากการเพิ่ม service เข้าไป นะครับ ด้วยความที่ TfL กับ Network Rail เป็นผู้ประกอบการขนส่งมวลชนที่เก่าแก่ที่สุด 2 เจ้าของโลกนะฮะ มาตรฐานในการดำเนินการและการออกแบบสถานีของ 2 หน่วยงานนี้จึงเป็นแม่แบบอ้างอิงหลักๆ ให้ผู้ประกอบการเจ้าหลังๆทั่วโลก นะถ้าจะนับ อีกรายหนึ่งที่ เทียบเท่ากัน แต่ว่ามาจากฝั่งอเมริกาก็คือ NFPA ซึ่งหลายท่าน อาจจะคุ้นเคยกับชื่อนี้มากกว่าด้วยซ้ำนะครับ โดยเฉพาะมาตรฐานของ TfL เนี่ยซึ่งวางหลักการออกแบบส่วนประกอบต่างๆของสถานีเนี่ยให้สัมพันธ์กับ Level of Service อย่างที่กล่าวไปเมื่อตอนต้นนะฮะ โดยไม่เพียงคำนึงถึงความสะดวกของผู้โดยสารเท่านั้น แต่ว่าคำนึงถึงความคุ้มทุนในการประกอบการด้วยนะ ถ้าท่านบังเอิญได้เป็นที่ปรึกษาโครงการออกแบบก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้า ท่านจะเห็น requirement ส่วนใหญ่ ก็จะลอกแบบหรือว่าถอดแบบมาจาก standard ของ TfL แทบจะทั้งนั้นนะครับ ตั้งแต่ เริ่มต้นกิจการมาเนี่ย LEGION ก็ได้พัฒนาฟีเจอร์ของซอฟต์แวร์อยู่บนรากฐานของ standard ดังกล่าวนี้ตลอดเวลา นะครับ ตลอดเวลาที่ standard นี้ได้รับ ถูกวิวัฒนาการมาโดย TfL LEGION ก็พัฒนาเครื่องมือเพื่อให้สอดคล้องกันมา จนถึงได้ เรียกได้ว่า มันเป็นเครื่องมือที่สะท้อน Operation Logic ของระบบขนส่งมวลชนอยู่ในทุกขั้นตอน นะฮะจึงเป็นที่ไว้วางใจของ TfL มาตลอด 20 ปีนี้ ทีนี้ ดังที่กล่าวไว้ ตอนต้นนะครับ เนื่องจาก TfL ใช้ LEGION เป็นเครื่องมือหลักตัวหนึ่งมาตลอด เขาก็เลยออกคู่มือ LEGION Best Practice ขึ้นมาสำหรับใช้งานทั้งภายในหน่วยงาน แล้วก็แจกจ่ายให้ Consult เจ้าอื่น ๆ ที่มาช่วยงาน TfL ด้วย ซึ่งก็ได้แก่ AECOM Arup WSP GHD เป็นต้นนะครับ คู่มือทั้งสองเล่มนี้ก็คือTfL Standard กับTfL LEGION Best Practice ก็เป็นเอกสารที่พวกเราควรมีไว้อ้างอิงศึกษาสำหรับบริษัท consultant ที่รับงานออกแบบสถานีทุกเจ้านะครับ ท่านที่สนใจก็เดี๋ยวดาวน์โหลดจาก chat box ใน meeting ครั้งนี้ได้เลยนะครับ นอกจากในลอนดอนและประเทศอังกฤษ LEGION ก็ถูกใช้ในการวางแผนดำเนินงานสถานีโดยอีกหลายหน่วยงานในหลายประเทศทั่วโลก นะครับ ในตัวอย่างนี้ก็มี Madrid Metro Santiago Metro Toronto Transit Amtrak แล้วก็ Union Station ในอีกหลายเมืองของสหรัฐอเมริกา ครับ เวลาที่เราออกแบบสถานีเนี่ยนะฮะลำพังแค่ออกแบบไปตาม standard เนี่ยมัน โอกาสที่จะไม่เพียงพอเนี่ยมันมาก เพราะว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยเรื่องที่ไม่คาดฝันเนี่ยเกิดขึ้นได้เสมอ นะครับ การที่เรามีโอกาส simulate และทดสอบสถานการณ์สมมุติเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งจำเป็น ลองมาดูตัวอย่างของสถานีนี้ในฮ่องกงนะครับ คือสถานีฮังฮอม สถานีฮังฮอมของฮ่องกง MTR เนี่ยเป็น interchange ขนาดใหญ่แลกเปลี่ยน สามระบบรถไฟด้วยกัน ก็คือทั้งสถานีเป็นสถานีต้นทางของ รถไฟสายออกตก แล้วก็เป็นสถานีระหว่างทางของโครงข่าย MTR เดิมนะครับ แล้วก็มีระบบเชื่อมต่อกับแผ่นดินใหญ่ มันถูกออกแบบมาให้รองรับการแลกเปลี่ยนผู้โดยสารถึง 1 ล้านคนต่อวัน นะครับ เราจะเห็นได้จากรูป section ว่าผู้ออกแบบนี้ได้เตรียม concourse ขนาดใหญ่ ซึ่งแรเงาไว้ด้วยสีเหลืองเนี่ยนะครับ เพื่อรองรับการถ่ายเทของผู้โดยสารล้านคนต่อวันที่ว่า ซึ่งการคำนวณพื้นที่ concourse เนี่ยก็เป็นไปตามที่ standard design standard ได้วางไว้ แต่พอเรา run simulation เนี่ยเราจะเห็นทันทีว่า แทบจะทันทีว่าพื้นที่รองรับขนาดใหญ่เนี่ย ลำพังขนาดของ space เนี่ยไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา เพราะว่าก็เกิดการติดขัดในทันทีที่กึ่งกลางพื้นที่พอดีเลยนะครับ เพราะว่าคนเราไม่ใช่ว่าสักแต่มีที่ว่างเราก็จะเดินนะครับ คนเราส่วนใหญ่เนี่ยจะเดินไปในเส้นทางที่ประหยัดพลังงานและประหยัดเวลาที่สุด ดังนั้นขณะที่ที่ว่างทั่วไปเนี่ยมีเหลือเฟือนะในชั้น concourse เนี่ยนะครับ พื้นที่ที่จะถูกใช้งานจริงนะมันก็มีน้อยแล้วก็ขาดแคลนถ้าไม่ได้รับการวางแผนที่ดีนะครับ simulation เนี่ยช่วยให้เราไล่หาสาเหตุต้นตอของปัญหาได้ในกรณีนี้ก็คือการ ตัดคันของ circulation หลักๆ จากสายต่างๆนะครับ เมื่อเรารู้ต้นตอของปัญหาเราก็หาวิธีคลี่คลายมันได้ ภาพทางขวามือเนี่ยคือผลลัพธ์สุดท้ายจากการทดลองหลายครั้งนะครับ มันก็ยังคงเป็นสถานีที่จอแจ คนยังเข้าคิวกันยาวๆ ที่บันไดเลื่อนแต่ละตัวสังเกตดูจากชั้นบน ของ 2 ระบบนะครับ คนก็ยังออกันที่บันไดเลื่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าจำนวนผู้โดยสารก็ยังคงเป็น 1 ล้านคนต่อวัน ตัวเลขนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลง แต่ว่าความขัดแย้งของผู้ใช้แต่ละกลุ่มเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆก็จะหมดไปแล้ว มันไม่มีแรงเสียดทานระหว่างกลุ่มแล้ว และที่ชั้น concourse ซึ่งต้องทำหน้าที่ถ่ายเทสับเปลี่ยนผู้โดยสารก็ทำงานได้เป็นอย่างดี และเผื่อท่านไม่ได้สังเกตการแก้ไขปัญหาของเราในที่นี้นะครับ แทบไม่กระทบกับขนาดของอาคารเลย นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่าเราเพิ่งแก้ปัญหาการติดขัดขนาดใหญ่หรือ major congestion เนี่ย โดยที่ไม่กระทบกับงบประมาณในการก่อสร้าง นะครับ ครับ คราวนี้ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งเป็นสถานีขนาดเล็กตรงข้ามกับฮังฮอมนะครับในกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ ที่มีปัญหาในการออกแบบไม่ได้ตาม standard ปัญหาของสถานีนี้มันมีว่าด้วยเหตุผลที่โต้แย้งไม่ได้บางอย่าง ทำให้ชานชาลาของสถานีนี้นะครับต้องไปตั้งอยู่กลางถนนตามรูป section นี้ต้องไปแบ่งพื้นที่กับพื้นที่การจราจร ขนาดของชานชาลาก็เลยถูกบีบ ให้ไม่สามารถทำตาม standard ได้ ไม่เฉพาะชานชาลาแต่ว่าอุปกรณ์ประกอบอื่นๆ ทั้งหลายเช่นบันไดและบันไดเลื่อนก็เลยพลอยไปด้วย นะครับ ผลลัพธ์ก็จะเป็นอย่าง Simulation ภาพบนนี้ นะฮะ ถ้าสถานีนี้ถูกใช้งานในแบบที่เราเข้าใจทั่วไปก็คือใครใกล้บันไดไหนก็ใช้บันไดนั้นนะครับ แรงเสียดทานบนชานชาลาจะมีมากจนผู้โดยสารที่ลงรถมาเนี่ยสังเกตดีๆจะ ไม่สามารถเคลียร์ตัวเองออกจากชานชาลาได้ทันก่อนที่รถขบวนถัดไปจะเข้าเทียบ นะครับ สภาพแบบนี้เนี่ยคือสิ่งที่ผู้ออกแบบสถานีจะยอมให้เกิดขึ้นไม่ได้โดยเด็ดขาด เพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วสะสมข้ามรอบการจอดของรถไปได้เนี่ยนะครับ มันจะไม่ใช่แค่เรื่องของความไม่สะดวกแล้ว แต่จะกลายเป็นปัญหาทางด้านความปลอดภัยด้วย Simulation ภาพล่างเนี่ยคือสถานีเดียวกัน จำนวนผู้โดยสารเท่ากัน ความถี่ของรถก็เท่ากัน แต่ปัญหาการติดขัดไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราเห็นแล้วว่าปัญหานั้นเกิดจากการที่คนต้องมา counter flow กันบนชานชาลาในที่แคบๆ เพื่อจะเข้าถึงบันได นะครับ เราก็จัดการแก้ปัญหาด้วยการจัด circulation เสียใหม่ นะฮะ โดยยกบันได 4 ชุดกลางชานชาลาเนี่ย ให้กับคนที่ลงรถใช้ เพราะว่าธรรมชาติของผู้โดยสารที่มากับขบวนรถเนี่ยจะมาเป็นระลอกระลอกละมาก ๆ หรือที่เราเรียกว่า bulk arrival นะครับ ซึ่ง bulk arrival เนี่ยจะต้องการ processing capacity มากกว่า เราก็เลยยกบันได 4 ตัวกลางในสถานีให้กับคนที่มากับรถ แล้วก็ยกบันไดหัวท้าย ให้คนที่มาจากถนน ซึ่ง จะมาด้วยลักษณะตรงกันข้ามคือค่อยๆ ทยอยมานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ การเคลื่อนที่บนชานชาลาเนี่ยเปลี่ยนจากการเคลื่อนที่สเปะสปะ เป็นการเคลื่อนที่ทิศทางเดียวเข้าหากลางชานชาลาสังเกตดูดีๆนะครับ คนลงรถก็เดินเข้ากึ่งกลางเพื่อหาบันได คนที่ลงมาจากบันไดก็เคลื่อนเข้ามากึ่งกลางเพื่อกระจายตัวยืนรอรถ ความขัดแย้งก็เลยหมดไป สังเกตกราฟทางขวามือนี้นะครับซ้ายมือเนี่ยคือกราฟของ scenario แรก คนที่ลงรถมาเนี่ยยังออกจากชานชาลาไม่ทันหมดนะดูจากน้ำแต่ละอันยังวิ่งไม่ทันแตะพื้นเนี่ยนะครับ น้ำอันถัดไปก็มาแล้ว น้ำหนึ่งอันก็คือการเข้าจอดของรถหนึ่งขบวน นะครับ กราฟทางขวาคือ scenario หลังจะเห็นว่ามีเวลาเหลืออีกเยอะเลยระหว่างขบวนนะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ 2 ของการแก้ปัญหา โดยที่เราไม่ได้แก้ไขแบบเลยนะครับ นั่นก็คือ ท้ายที่สุดเนี่ยนอกจากแก้ปัญหาการติดขัดในการดำเนินงานได้แล้ว มันก็ไม่กระทบกับงบประมาณการก่อสร้างด้วย นะครับ กลับมาที่ฮ่องกง MTR คราวนี้สถานีจิมซาจุย ชื่อก็คุ้นเคยกับคนไทยดีนะครับ จะเป็นปัญหาคล้ายๆกับปัญหาของ London Underground คือเป็นสถานีที่ใช้มานานๆ แล้วก็ชักจะรับมือกับจำนวนผู้โดยสารในปัจจุบันไม่ไหว โดยเฉพาะสถานีที่อยู่ใต้ดินเนี่ย การเพิ่มพื้นที่ของสถานีเนี่ยก็จะทำได้ยากกว่าสถานีบนดินมากนะครับ จิมซาจุยเนี่ย ก็คือจะเบียดเสียดกันทั้งวันนะครับ จนกระทั่งทางฮ่องกง MTR ซึ่งเป็นผู้ประกอบการก็ขอให้ LEGION เนี่ยช่วย simulate เพื่อที่จะหาวิธีขยายพื้นที่สถานี นะครับ แต่ว่าพอเรา simulate เราก็พบว่าปัญหาเนี่ยมันยังสามารถแก้ไขได้โดยที่ยังไม่ต้องขยายพื้นที่ เช่นเดียวกับ 2 ตัวอย่างที่แล้วนะครับ เราพบว่าการจัด circulation เสียใหม่ การสร้างเส้นทางการเคลื่อนที่แบบ one way โยกย้ายอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดการติดขัดชะลอความเร็ว หรือว่า ก่อให้เกิดคิว เป็นหางยาวเนี่ย ย้ายให้มันหลบกันเสีย เราก็จะช่วยลดความเสียดทานทำให้การเคลื่อนที่ของผู้โดยสารเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งในที่สุดข้อสรุปก็คือว่าสถานีนี้เนี่ยยังไม่ต้องเพิ่มพื้นที่นะครับ เพียงแค่จัดเปลี่ยนระบบการ circulation ภายใน Service Lifespan ของสถานีก็ยืดออกไปได้อีกเป็นเวลาหลายปี โดยที่ไม่มีการลงทุนเพิ่มเลย นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของการที่ LEGION ช่วย manage the unmanageable นะครับ อย่างที่กล่าวไว้ในตอนต้น นะครับ กับ foresee the unforeseeable เมื่อปี 2015 นะครับ ประเทศสิงคโปร์ มีการจัดงานฉลองวันชาติ 50 ปีที่บริเวณมารีนาเบย์คือตรงที่สิงโตพ่นน้ำ นะครับ มีสถานีรถไฟขนาดไม่ใหญ่มากสถานีหนึ่งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์การเข้าออกของคนวันนั้นก็คือสถานีเบย์ฟรอนต์ซึ่งในตามปกติเนี่ยก็จะมีผู้ใช้ประมาณหนึ่งเท่านั้นเองตามรูปที่เห็น นะครับ ไม่พลุกพล่านอะไร แต่ว่าในวันนั้นเนี่ยคาดการณ์กันว่าจะมีคนเข้าออกจากงานในประมาณ 100,000 คนภายในเย็นวันเดียวนะครับ LEGION ก็ถูกขอให้ช่วย simulate โดยที่ปัญหาก็คือว่าสิงคโปร์ MRT เนี่ยจะต้องสามารถถ่ายเทคนเข้าร่วมงานปริมาณแสนคนดังกล่าวเนี่ยให้ได้โดยที่ยังคงบริการผู้โดยสารทั่วไปตามปกติ เราลองมาดู simulation ของ ช่วงเวลาก่อนเข้างานกันนะครับ คนสีแดงๆ คือคนที่ลงรถเพื่อจะมาร่วมงาน สีฟ้าๆในภาพบนเนี่ยก็คือคนผู้โดยสารทั่วไป เราจะเห็นว่าสถานีนี้จะต้องจัด circulation ใหม่ทั้งหมดเพื่อให้เกิดสภาวะ one way หรือเคลื่อนที่ทางเดียวให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้นะครับ อันล่างนี่คือ simulation ของ ช่วงเวลาหลังเลิกงาน ซึ่งจะพบว่า คราวนี้คนสีฟ้าคือคนที่กลับจากงานแล้วก็ แห่กันเข้ามาในสถานีภายในช่วงระยะเวลาสั้นๆ กระชั้นกว่าเดิมนะครับ หนึ่งในข้อสังเกตที่เราพบทั้งสองอันก็คือว่าพื้นที่ที่รองรับคนใน ชั่วขณะต่างๆเนี่ยมักจะเคลียร์ตัวเองไม่ทัน ข้อแนะนำหนึ่งของเราก็คือขอให้ปิดบันไดเลื่อนให้หมด แล้วก็ใช้บันไดเลื่อน ให้คนเดินขึ้นลงเหมือนกับเป็นบันไดธรรมดา เหตุผลก็คือเพื่อจะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์นี้ครับ นี่คือหลักฐานยืนยันว่าLEGION Simulation เนี่ยช่วย manage the unmanageable กับ foresee the unforeseeable ได้อย่างไรนะครับ เพราะว่าเราเห็นล่วงหน้าว่าพื้นที่ที่เคลียร์ตัวเองไม่ทัน แต่ว่า คนยัง ถูกป้อนโดยบันไดเลื่อนเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นใน Simulation นะครับ เราก็ ในภาพเนี่ยเป็นภาพของ ผู้จัดงานคนอื่นในงานอย่างอื่นนะครับที่ไม่ได้มีโอกาส simulate เหตุการณ์อันนี้ก่อน นะครับ ผมขอวนกลับมาแต่เรื่อง social distancing อีกนิดหนึ่งหลังจากที่พูดไปตอนต้น เพราะว่า พอดีพอพูดถึงงานวันชาติสิงคโปร์มันก็มีเรื่องพ้องกันอีกนิดนึง ระหว่าง social distancing กับงานที่ว่าก็คือ เรื่องที่คนจะนึกไม่ค่อยถึงก็คือว่าผลกระทบของมาตรการ social distancing เนี่ยนะครับความจริงแล้วมันจะคล้ายๆกับภาวะ คนล้นพื้นที่อย่างที่เราเห็นในตัวอย่างวันชาติสิงคโปร์ เพราะว่าผลของการ distance ก็คือคนคนหนึ่งเนี่ยจะต้องใช้พื้นที่เพิ่มขึ้นประมาณ 4 เท่าของปกติ เพราะฉะนั้นผลกระทบก็จะเทียบเท่ากับจู่ๆสถานีแห่งหนึ่งมีผู้โดยสารเพิ่มขึ้น 4 เท่านั่นเอง นะครับ ในสภาวะแบบนี้เนี่ยถ้าเราไม่สามารถ simulate เพื่อทดลองวางแผนล่วงหน้าได้เนี่ย โอกาสที่เราจะบรรลุผลทั้งในเรื่องของ distancing แล้วก็ ผลที่เราจะรักษา viability ของ operation ไว้ได้เนี่ยก็จะน้อยมาก นะครับ นอกเหนือจาก อาคารประเภทสถานีรถไฟแล้วเนี่ยนะครับ LEGION ก็ยังถูกใช้เพื่อ simulate งานมหกรรมขนาดใหญ่ เช่น สนามกีฬานะครับ ในแง่ของการใช้งานตามปกติเนี่ยสนามกีฬาไม่มีอะไรให้ต้องวิตกมาก เพราะว่าการเคลื่อนที่ของคนในสนามกีฬาจะไม่สวนทางกัน เวลาคนเข้าก็จะเข้าไปในเวลาเดียวกัน เวลาออกก็จะออกมาเป็นทิศทางเดียวกัน ก็จะไม่มีการสวนทางกัน แต่วิกฤตของสถานีของสนามกีฬาเนี่ยอยู่ที่การอพยพเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉิน เพราะอะไรครับ เพราะว่าสนามกีฬานั้นนะจุคนมากกว่าระบบรถไฟทั้งระบบในชั่วโมงเร่งด่วนเสียอีก คือประมาณ 50,000 ถึง 100,000 คนในชั่วขณะหนึ่ง ที่ร้ายกว่านั้นก็คือสัดส่วนของทางเดิน ก็ต่ำมากเมื่อเทียบกับความจุในบริเวณอัฒจันทร์นะครับ การ simulate การอพยพของสนามกีฬาจึงเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเสมอสำหรับผู้จัดงานอีเวนท์ที่จัดในสนามกีฬานะครับ User ของ LEGION สำหรับงานในลักษณะนี้ก็มีตั้งแต่ Event Organizer ไปจนถึงเจ้าของสถานที่ ไปจนถึงหน่วยงานราชการที่รับผิดชอบพื้นที่นั้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเกี่ยวกับท่าเรือท่าเรือและท่าอากาศยานก็เป็นอีกกลุ่ม User หลักของ LEGION เหมือนกันนะครับ LEGION ถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์หลักในอาคารประเภทนี้ก็คือเพื่อตรวจสอบจุดให้บริการต่างๆ เรื่องของ Backdrop เรื่องของ Check In ว่ามีเพียงพอสอดคล้องกับจำนวนผู้โดยสารหรือเปล่า มีคิวที่จุดบริการไหนที่ยาวผิดสังเกต หรือว่ามีจุดบริการอะไรที่เป็นคอขวดอุดตัน flow ของทั้งระบบนะครับ อีกทั้งใช้ตรวจสอบระยะเวลาที่ผู้โดยสารแต่ละคนใช้ว่าในการผ่านกระบวนการทั้งหมดเนี่ยแต่ละคนต้องใช้เวลาตามที่เหมาะสม หรือว่าต้องใช้เวลานานเกินนะครับ ตัวอย่างนี้เป็นท่าเรือโดยสารท่องเที่ยวที่ operate โดยบริษัท Global Port ซึ่งสะท้อนลักษณะของ Port Operation ได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือ ลักษณะข้อดีทั่วไปของ Port Operation คือค่อนข้างจะตรงไปตรงมาในแง่ของลำดับกิจกรรมนะครับ เพราะลำดับกิจกรรมของ port เนี่ยจะตายตัวก็คือ 1 เริ่มจาก Backdrop ก่อน 2 ไปเช็คอินเช็คตั๋ว แล้วก็ไปเข้าคิวทำ Immigration นะครับการเคลื่อนที่ของผู้โดยสารผ่านกิจกรรมต่างๆ ก็จะเป็นลำดับชัดเจน ประเด็นที่ตรวจสอบก็จะง่ายก็จะชัดเจน เช่นกันก็คือความจุและความสามารถในการขับเคลื่อนถ่ายเทผู้โดยสารอย่างต่อเนื่องของท่าเรือนั้นๆ โดยไม่ติดขัดนะครับ ซึ่งธรรมชาติข้อนั้นก็จะพ้องกันกับสถานท่าอากาศยานหรือว่าสนามบินนะครับ เพราะฉะนั้นท่าอากาศยานโดยทั่วไปก็จะมี process ที่ไม่ต่างกันมากจากท่าเรือ ผิดกันก็แต่ว่าสเกลจะใหญ่กว่า กับมีข้อแตกต่างหลักอีกประการหนึ่งก็คือกิจกรรมช้อปปิ้งในสนามบินเนี่ยจะจริงจังกว่าท่าเรือมากนะครับ การศึกษาในระยะหลังๆเนี่ยยิ่งชี้ไปในทางเดียวกันว่ารายได้จาก Retail Activity หรือว่า Custom Free Shopping ของสนามบินเนี่ยจะมีสัดส่วนโตขึ้นโตขึ้นทุกปีนะครับ ก่อนโควิดเข้าใกล้รายได้จากการรายได้หลักของสนามบินจากการให้จอดเครื่องหรือเติมน้ำมันเครื่องเนี่ยเข้าไปทุกทีนะครับ เพราะฉะนั้นสนามบินเนี่ยจึงมีแรงจูงใจพิเศษอีกประการหนึ่งที่จะต้องตรวจสอบการเคลื่อนที่ของคนก็คือว่าสถานีย่อมต้องการให้จุดเข้าคิวเนี่ยเป็นบริเวณที่ผู้ใช้ ผู้โดยสารใช้เวลาน้อยที่สุด เพื่อจะได้เข้าไปใช้เวลาในบริเวณช้อปปิ้งให้มากที่สุดนะครับ ซึ่ง LEGION เนี่ยก็สามารถกำหนดค่าของเวลาที่ต่างกันในกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ช่วยตรวจสอบวิเคราะห์หาสัดส่วนว่าเราควรจะลงทุน ในบริการที่ก่อให้เกิดคิวต่างๆ มากน้อยแค่ไหนเพื่อให้คิวเนี้ยเสร็จเร็วๆ แล้วผู้โดยสารก็จะได้เข้าไปอยู่ในพื้นที่ช้อปปิ้งในสัดส่วนที่เหมาะสมแก่การลงทุนและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ประกอบการ นะครับ User หลักอีกกลุ่มหนึ่งของ LEGION อันนี้ผมกล่าวถึงไปในตอนต้นก็คือผู้ผลิตรถไฟนะครับ เหตุผลก็คือว่า เกณฑ์ในการคัดเลือกรถไปวิ่งในระบบ ขนส่งมวลชนประการหนึ่งก็คือเวลาจอด หรือว่าเทคนิคเรียกว่า dwell time หมายความว่าแต่ละระบบบริการเนี่ยครับเขาก็จะต้องมีแผนการเดินรถ แผนการเดินรถก็จะประกอบด้วยความถี่ของการเข้าจอดระยะเวลาที่อนุญาตให้จอด ผู้ผลิตรถไฟก็เลยมีหน้าที่จะต้องพิสูจน์ ว่าแบบรถไฟของตนเนี่ยแต่ละแบบเนี่ยสามารถ ถ่ายเทคนขึ้นลงได้ตามจำนวน ที่สถานีนั้นๆเรียกร้องตาม requirement นะครับภายในเวลาจอดที่กำหนด นะครับใครที่ proof แล้วไม่สามารถจะถ่ายเทคนขึ้นลงได้ตามแผนการเดินรถก็จะต้องไปแก้ไขปรับปรุงแบบหรือว่าตกรอบไป นะครับซึ่งการตรวจสอบลักษณะนี้เนี่ยไม่สามารถใช้สูตรคำนวณตรวจสอบได้ simulation แทบจะเป็นวิธีเดียวเท่านั้นที่จะใช้ตอบคำถามนี้นะครับ ซึ่ง LEGION ก็ได้ให้บริการด้านนี้แก่ผู้ผลิตหลักๆของโลกได้แก่ Hyundai Rotem Hitachi Alstom และ Bombardier มาร่วม 10 กว่าปีแล้ว นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึง Operation แบบต่างๆที่มีขั้นตอนการใช้งานตายตัวอย่างสถานีรถไฟสนามบินสนามกีฬา นะครับคราวนี้เราลองมาดู Operation ที่ไม่มีขั้นตอนกำกับอย่างห้างสรรพสินค้าบ้าง เวลาที่ผม พูดว่าไม่มีขั้นตอนกำกับนี่หมายความว่าไงหมายความว่า เวลาที่ ผู้ใช้งานหรือนักช็อปเข้ามาในห้างสรรพสินค้าเนี่ย เราจะไม่สามารถบอกได้ว่าเขาจะไปแผนกไหนก่อนเสร็จจากแผนกนั้นแล้วเขาจะไปที่ไหนต่อแต่ละที่เนี่ยเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่ซึ่งตรงกันข้ามกับ สถานีรถไฟหรือสนามบินซึ่งเราจะพอประมาณได้ว่าเวลาที่ผู้ใช้ต้องไปหยุดแต่ละกิจกรรมเนี่ยเป็นเวลาเท่าไหร่และเขาจากไหนเขาจะไปไหนนะครับในตัวอย่างนี้เป็นห้างแฮร์รอด ของอังกฤษ ในคืนลดราคาใหญ่ก่อนคริสต์มาสซึ่งคนก็จะแห่กันเข้ามาซื้อของขวัญ นะครับ LEGION เนี่ยถูกขอให้ simulate เหตุการณ์เพื่อหาวิธีบรรเทาความหนาแน่นใน corridor กลาง ซึ่งแฮร์รอดเป็นห้างแบบโบราณ จะไม่ได้ออกแบบทางเดินให้มี axis ขนาดใหญ่เหมือนห้างที่เราเห็นในกรุงเทพนะฮะ แต่ว่า ทางเดินทุกทางเนี่ยมันจะกระจุกตัวหรือตัดเข้ามาหาบริเวณกลางห้าง ซึ่งแฮร์รอดเนี่ยมีประสบการณ์ว่า มันเป็นบริเวณวิกฤตทั้งในเรื่องความสะดวกความปลอดภัยทุกปีที่มีงาน ก็เลยขอให้ LEGION ช่วย simulate เพื่อหาทางเพิ่ม corridor แล้วก็คลี่คลายเหตุการณ์นั้นๆ สาระสำคัญที่ผมแสดงในหน้านี้ก็คือว่า ถึงแม้ LEGION จะถูกออกแบบมาโดยยึดขั้นตอนของ procedural operation เป็นขั้นเป็นตอนอย่างสถานีรถไฟเป็นหลัก แต่ว่ามันก็สามารถประยุกต์ใช้ได้เป็นอย่างดีกับสภาพแวดล้อมอย่างห้างสรรพสินค้าที่เราไม่อาจจะบอกได้ว่า ผู้ใช้งานจะมาจากไหนและไปไหนนะครับ ก็คือ LEGION เป็นเครื่องมือที่มีความยืดหยุ่น แล้วก็ใช้งานได้หลากหลาย ครับ อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เราเห็นภาพกันไปนิดหน่อยแล้วก็คือ LEGION เป็นเครื่องมือที่ ได้รับเลือกให้ใช้เป็น เครื่องมือประเมินตัวเลือกของแบบที่จะใช้ในการขยาย อัลมัสยิดอัลฮารอมนะครับสถานที่ประกอบพิธีฮัจญ์ นอกจากเรื่องของจำนวน คนที่ LEGION สามารถ simulate ได้แล้วเนี่ย simulation อันนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการจำลองความเคลื่อนไหวที่ละเอียดอ่อนของพิธีอย่างพิธีฮัจญ์ได้ ซึ่ง ในผู้ที่เข้าร่วมพิธีนี้นะครับ จะต้องมีการเดินวนเข้าเป็นจำนวน รอบ ระดับหนึ่ง แล้วก็เมื่อเข้าไปถึงจุดหนึ่งแล้วก็จะต้องมีการวนออก โดยที่การวนเข้าวนออกเนี่ยก็จะต้องมีความผสมผสานกลมกลืนกัน ซึ่งเครื่องมืออื่นเนี่ยน้อยเครื่องมือนักที่จะสร้างสภาวะอย่างนี้ได้นะครับ ความยืดหยุ่นของ LEGION อีกข้อหนึ่งก็คือว่า ในการจะต้องวัด ปริมาณและความหนาแน่นและช่วงเวลาของความหนาแน่น ในพิธีลักษณะนี้ครับ มันจะต้องวัดด้วยสเกลหรือว่า level of service ที่ไม่เคยมีใครใช้มาก่อน นะ LEGION ก็เป็นเครื่องมือที่ มีความยืดหยุ่นพอที่จะสร้าง สเกลในการวัดความหนาแน่นระดับนั้นขึ้นมาได้ ถ้าผมจะขอสรุปประสบการณ์ในการทำ Pedestrian Simulation เป็นของฝากติดมือให้ทุกท่านกลับไปในวันนี้ก็คงได้ เป็นข้อใหญ่ใจความ 2 ประการก็คือข้อแรกนะครับ ใน Infrastructure ที่ต้องรองรับคนจำนวนมากๆ โดยเฉพาะถ้าเกี่ยวข้องกับขนส่งมวลชนเนี่ย การเคลื่อนที่ของคนนะครับเป็นองค์ประกอบในการออกแบบที่สำคัญมาก แต่มีราคาถูกที่สุดในการจัดการ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งแรกๆที่ผมอยากจะแนะนำว่าเราควรจะให้ความใส่ใจ ในเวลาที่เราวางแผน Facility เหล่านี้นะครับ เพราะว่าเมื่อเราสามารถเข้าถึง การทดลองการทดสอบการเคลื่อนที่ของคนได้แล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะลดความจำเป็นที่เราจะต้องไปเกี่ยวข้องหรือต้องไปจัดการกับองค์ประกอบอื่นๆ ซึ่งแพงกว่า เช่นมิติทางกายภาพของอาคาร building physicality หรือว่า แผนการเดินรถหรือแผนการจัดการ ซึ่ง เช่นความถี่การเข้าจอดของรถจำนวนตู้รถต่อขบวน ซึ่งเมื่อเราไม่ต้องไปยุ่งกับของพวกนั้นเนี่ยครับ มันก็จะสามารถประหยัดงบประมาณในการลงทุน ไปได้ดังหลายตัวอย่างที่ผมได้แสดงไปแล้วเมื่อตอนต้น นะครับ ส่วนข้อที่ 2 ก็คือการวิเคราะห์การเคลื่อนที่ของมวลชนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องการออกแบบเท่านั้น แต่ว่าอาคารของเราเนี่ยต้องเผชิญความเปลี่ยนแปลงที่หลากหลายตลอดช่วงชีวิตของมัน ไหนจะการเพิ่มขึ้นของผู้โดยสาร ไหนจะเหตุการณ์พิเศษ อย่างงานฉลองวันชาติ ไหนจะมีเหตุโควิดนะครับ เพราะฉะนั้น exercise เรื่องของการทำแบบจำลองการเคลื่อนที่ของคนเนี่ย มันช่วยให้อาคารเราวิวัฒนาการแล้วก็ ยืนอยู่ 2-3 ก้าวล่วงหน้า ปัญหาหรือความท้าทายเหล่านั้นอยู่เสมอนะครับ นั่นหมายความว่ามันสามารถยืดอายุ Service Lifespan ของทรัพย์สินของเราให้ยาวที่สุด ขณะที่มันรักษางบประมาณเอาไว้ให้อยู่ในระดับต่ำที่สุด นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครที่ บริหาร Asset ด้วย Digital Twin เนี่ยก็จะพบว่าการทำแบบจำลองการเคลื่อนที่ของมวลชนเนี่ย ช่วยให้ Digital Twin ของท่านเกิดประโยชน์สูงสุดเช่นกัน นะครับสำหรับการอภิปรายในวันนี้ของผมก็จบเนื้อหาลงแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณมากครับ